สวัสดีครับนะครับผมวันนี้ก็ มา ก่อไฟนะครับก่อไฟกินเนื้อย่างนะครับวันนี้กินเนื้อย่างกันนะครับ เดี๋ยวใกล้ๆนะครับผมก่อไฟนะครับ ก่อไฟก่อนนี่แซมมาก่อไฟครับ เพราะว่าวันนี้ฝนตกฝนตก ขยับมาใกล้ๆหน่อยตากล้องขยับมาใกล้ๆหน่อย เนาะโอ้ตากล้องนี่ ตากล้องไม่ขยับมาใกล้ๆเลยนี่ นะครับตอนนี้ก่อไฟก่อนนะครับ ก่อไฟให้ติด วันนี้เราจะมากินเนื้อย่างกันนะครับผม มาก่อไฟ นี่ครับก่อไฟก็จะติดแล้ว วันนี้เรามากินเนื้อย่างกันนะครับ เดี๋ยวเราเสร็จเราก็จะเอาไปนะครับ ครับตอนนี้ก็กำลังตั้งกระทะ
วิจะบัวตึกเอาตึกอันนี้
ตั้งกระทะแล้วนะครับ
จะบ้าไป
นั่นอัตกาย
กระโดดโต๊ะเครื่องแปลงใจหนู เป็นอะไรลูกเป็นอะไรกัน
เป็นไร เป็นมานั่งมานั่ง
โอ้นี่เตยเนี่ย
นักเรียนนักเรียน
กูถ้าเอาอยู่
นักเรียนสเต็มเอ้า นะครับเด็กเด็กอย่างนี้เด็กเป็นอะไร นี่นะครับสเต็มเล่นนะครับสเต็ม นี่ถ่ายหน่อยได้เหรอ ถ่ายพี่กายก็ได้ นี่นะครับ นี่ก็ไม่ควาน <laughs> ครับวันนี้มากินเนื้อย่างกันนะครับนี่ เอาสเต็มเอ้ยสเต็มถ่ายก่อนเร็ว ไหนสเต็มโชว์ฟันหน่อยเร็ว โชว์ฟันก่อน โชว์ฟันก่อน โชว์ฟันหน่อยเร็ว ไหนฟันมันอะไหนดูก่อนเร็วขอดูฟันหน่อยเร็ว นี่ขอดูฟันหน่อยเร็วขอดูฟันหน่อย ขอดูฟันหน่อยเร็วไหนขอดูฟันหน่อยชิ ฟันโหลนะครับเด็กน้อยฟันโหลนะครับ ชุดโรงเรียนก็ยังไม่ได้ถอดนะ ครับ วันนี้ใครเลี้ยงนี่ น้าไม้เลี้ยงครับน้าไม้เลี้ยง วันนี้น้าไม้เลี้ยงหมูกระทะ มีแต่เด็กติดเกม ไหนสแตมก็ดูกันแล้วสแตมชื่ออะไรสแตมชื่ออะไรสแตมไอสแตมกี่ขวบแล้ว ฮะสแตมกี่ขวบแล้ว ฮะสแตมอยู่อนุบาลอะไร เอาทะดี เอาทะลุ
สเต็มอยู่ชั้นไหน
สเต็มอยู่ชั้นไหน
หนูอยู่ชั้นล่าง อุ้ยไม่ตอบเลยค่ะ
<laughs>
หนูไม่ได้อยู่ชั้นบนหนูอยู่ชั้นล่าง
ฮะ
ไม่ค่ะว่าหนูอยู่โรงพยาบาลไหมไม่หนูอยู่ชั้นล่างค่ะเอาท่านเรียน
สเต็มอยู่ชั้นไหนนะ ฮะ
ชั้นที่
ไหนไหนอะไรนะเขา
ตกมาแล้วไม่เจ็บเหรอ
ไอ้ท่องภาษาไอ้ท่อง อะไรนะอะไรนะแม่ อ่ะท่องเลขภาษาจีนให้ฟังหน่อยเร็ว พูดดังๆหน่อยไม่ได้ยินไม่ต้องอายอาจจะอายกล้องทำไม เอ้าน้องไม่ต้องอายเร็วๆพูดดังๆก่อนเร็ว
เล่นเกม
ครับเดี๋ยวให้เล่นถ้าท่องได้เอา ท่องกันเร็วนี่
แกะ
เอาท่องกันเร็วท่องกันเร็ว ไหนคุณครูก็สอนแบบไหนท่องภาษาจีนให้ฟังหน่อยดิ เร็ว ท่องให้ฟังหน่อยเร็ว หนึ่งสอง
一、二、三、四、五、六、七、八、九、十、
เนี่ย
11、12。
โอ้ อะไร ได้ยินแต่ซื้อ ไหนมาท่องหน้ากล้องตัวเนาะเอาไหม ไม่ได้ยินเลย อีเออซานไหมเอา
一、二、三、四、五、六、七、八、九、十、11、12、13。
ซื้อเออแล้วอะไรอีก ฮะ ซื้อเออซื้อซื้อซื้ออูใช่ไหม
十五、十六、十七、
ซื้ออูซื้อลิ่ว ซื้ออูซื้อลิ่วซื้อปลาซื้อชีเอ้ยไม่ใช่
18、10。
อีเออซานซื้อ
จิ้มไปก่อนจังนะ
อู
一、二、三、四、
อีเออซานซื้ออู
五、六、七、八、九、十、
ลิ่วชีปลาเจียวซื้อ
11、12、90、
เจียวซื้อก็ตั้ง90ไง
90。
เออ นั่นเดียวก่อน
เนี่ย
ภาษาจีนแบบท่องแบบมั่วๆนะครับท่องแบบมั่วๆ อ่ะพูดภาษาไทยยังไม่ถูกเลยจะไปท่องภาษาจีนเนี่ยฮะ นั่น ครับนะครับผมวันนี้ก็มากินเนื้อย่างด้วยกันนะครับผมนี่ก็มีคลิปมาให้พี่ๆแม่ๆนะครับผมได้ชมนะครับผมเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่ก็บรรยากาศกำลังดีนะครับผมฝนตก ทั้งวันนะครับ วันนี้นะครับผม นี่ก็ เวลา 1 ทุ่มกว่าๆนะครับสแตมกินเลยสแตม นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับสแตมอ่ะสวัสดีครับกันเร็วสวัสดีครับฝากเป็นกำลังใจสแตมด้วยนะครับผมโอ้ยสแตมทำไมกล้องนี่ถ่ายไปสแตมจ้อยจ่อยผม ทำไมผมจังเนี่ย ไม่กินข้าวเลยดูแกะคิ้ว <laughs> คนอะไรดิอันนี้จังเลย นั่นพี่สกายนะครับ นี่ก็ไม่ควาน นะครับก็ นี่ก็มากินด้วยกันนะครับผม